เศษ188ส่วน 2564 ราชันโลกพิศวงเล่ม 13 แรงเอคลายที่ต้องการไพ่แห่งการลบหลู่ของโรเซลจึงได้เข้าไปขโมยในพิพิธภัณฑ์ เขาได้พบกับผู้วิเศษสาวลึกลับที่ต้องการขโมยของเช่นเดียวกัน ในระหว่างหลบหนีเขากลับได้พบกับคนร้ายในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องจนทำให้ถูกไล่ล่า เนื้อเรื่องในเล่มนี้ยังคงมีความสนุกและต่อเนื่องจากเล่มที่แล้วจึงกระตุ้นอยากให้มีความรู้สึกอยากอ่านต่ออันนี้เป็นข้อได้เปรียบของนิยายจีนที่มักจะจบเล่มแบบค้างๆผิดกับไลท์โนเวลที่พอจบเล่มจะจบเหตุการณ์ จึงทำให้เวลาอ่านจะเหมือนเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นอกจากพระเอกจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมแล้วในเล่มนี้เขายังคิดที่จะร่วมมือในการลอบฆ่าอีกด้วย มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ หลังจากที่คลาย พระเอก ผู้วิเศษขั้นที่7นักมายากล เลิกประชุมสมาคมไพ่ทาโร่ก็สนใจยังไพ่แห่งการลบหลู่ของจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่หลงมาต่างโลกก่อน ที่มาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของโรเซล เขาที่แกล้งเป็นนักท่องเที่ยวเข้าชมพิพิธภัณฑ์จึงได้ลอบแอบค้นหาถึงไพ่แห่งการลบหลู่ในพิพิธภัณฑ์ก่อนที่จะไปสะดุดใจยังที่คั่นหนังสืออันหนึ่งเข้า คลายจึงได้ใช้รูปลักษณ์ของตนเองปลอมเป็นคนสนิทของเดอะฟู สัญลักษณ์ของคลายในยามที่อยู่โลกเหนือหมอกสีเทา ผู้นำสมาคมไพ่ทาโร่ ขอความช่วยเหลือไปยังออเดร เดอะจัสติส ผู้วิเศษระดับ 8 นักอ่านใจ ที่เป็นบุตรสาวชนชั้นสูงให้ช่วยตรวจสอบที่คั่นหนังสือใบนั้น ออเดรที่ใช้อภิสิทธิ์ของชนชั้นสูงจนแกล้งจับต้องสิ่งของต่างๆที่เป็นของใช้ส่วนตัวของโรเซลทั้งบันทึกหรือโถชักโครกจนไปถึงที่คั่นหนังสือจึงให้ซูซี่ สุนัขของเธอที่ดื่มน้ำยาผู้ชมจนกลายเป็นผู้วิเศษ แกล้งเห่าเรียกร้องความสนใจก่อนที่เธอจะแอบตรวจสอบที่คั่นหนังสือตามรหัสที่ได้รับมาจากคลายว่าราชาโจรสลัดทำให้ทราบว่าเป็นของวิเศษออเดรจึงรายงานให้เดอะฟูคลายทราบทันทีพอคลายรับทราบ ตกดึกเขาจึงใช้กุญแจผีสามารถไปที่ไหนก็ได้เข้าไปในบ้านใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ก่อนถอดวิญญาณผ่านโลกเหนือหมอกสีเทาและใช้พลังของนกหวีดผู้ส่งสารที่ได้จากอาซิก อดีตอาจารย์ที่มหาลัยของคลายที่แท้จริงเป็นผู้วิเศษที่ลืมเรื่องราวในอดีตไปลอบเข้าไปขโมยที่คั่นหนังสือในพิพิธภัณฑ์ แต่ในยามที่คลายขโมยที่คั่นได้กับพบยังผู้วิเศษสาวลึกลับอีกคนที่เข้ามาขโมยของเหมือนกันเห็นและทักเขาทำเอาคลายต้องรีบหนีเอาวิญญาณกลับยังโลกเหนือหมอกสีเทาทันที คลายได้ทิ้งยังที่คั่นหนังสือและนกหวีดผู้ส่งสารไว้ที่โลกเหนือหมอกสีเทาแล้วกลับมายังบ้านที่อยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ก่อนใช้กุญแจผีหลบหนี แต่คลายกลับไปโผล่ในบ้านหลังหนึ่งที่คนร้ายกำลังก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องรายที่ 12 เขาได้พบคนร้ายกับเป็นหมาที่เป็นผู้วิเศษขั้นที่เหนือกว่าตน มันได้แปลงร่างเป็นปีศาจและไล่ล่า คลายจึงได้แต่หลบหนีพร้อมทั้งส่งเสียงร้องตะโกนจนทำให้ใครๆทราบถึงตัวคนร้ายได้ แต่ในระหว่างที่นั่งรถม้ากลับคลายกับได้พบผู้วิเศษสาวลึกลับอีกครั้งหนึ่งได้เข้ามาตรวจสอบเขา เมื่อไม่พบยังที่คั่นหนังสือและนกหวีดส่งสารหญิงสาวลึกลับคนนั้นจึงจากไป พอคลายกลับถึงบ้านก็ได้กลับเข้าไปในโลกเหนือหมอกสีเทาและเริ่มตรวจสอบที่คั่นหนังสือโดยรหัสคือแบร์นาเดตชื่อบุตรสาวของโรเซล จึงทำให้ทราบว่าที่คั่นหนังสือคือไพ่แห่งการลบหลู่สายจักรพรรดิดำ ผู้วิเศษขั้นศูนย์ จึงทำให้เขาทราบถึงสูตรน้ำยาตั้งแต่ขั้นที่ 9 จนถึงขั้นที่ศูนย์ของสายนี้ ระดับ 9 ทนายความระดับ 8 คนเถื่อนระดับ 7ผู้ตัดสินระดับ 6 บารอนแห่งความเน่าเปื่อยระดับ 5 ที่ปรึกษาแห่งความโอลหม่านระดับ 4 ท่านเขาแห่งความตกต่ำระดับ 3 นักบวชแห่งความโกลาหลระดับ 2 ดยุคแห่งการบิดผันระดับ 1 เจ้าชายแห่งการฆ่าฟันระดับ 0 จักรพรรดิดำ พออเดรสอบถามมาคลายจึงบอกว่าเป็นไพ่แห่งการลบหลู่สายคนเถื่อน เมื่อทางเหล่านักท่องราตรีทราบถึงคนร้ายในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเป็นหมา จึงได้ทำการล้อมจับในขณะที่คลายกำลังกลับจากการไปดูละครสัตว์เพื่อศึกษาถึงการแสดงของนักมายากล จึงทำให้คลายทราบว่านักท่องราตรีมีของวิเศษที่สร้างโลกใช้แยกแยะระหว่างผู้วิเศษกับคนธรรมดาได้ อีกทั้งยังได้พบนักปรุงยาที่เคยซื้อผลึกน้ำพุพูดพรายจากเขาตอนนี้ได้กลายเป็นผู้ฝึกสัตว์แล้ว พอเสร็จสิ้นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องคลายในฐานะของนักสืบเชอร์ล็อก มอริอาร์ตี้ที่มีส่วนร่วมในการสืบสวนจึงได้รับส่วนแบ่งเป็นเงินรางวัล 300 ปอนด์คลายที่สงสัยถึงที่มาของกุญแจผีที่มีคำสาปทำให้เขาหลงทาง เมื่อพกติดตัวจึงได้กลับไปถามยังบิชอปอูทราฟสกี ผู้วิเศษ อัศวินรุ่งอรุณ จึงทำให้ทราบที่มาของกุญแจผีได้มาจากนักโทษที่เป็นผีดูดเลือดคนหนึ่งที่ชื่อเอมลิน ไว้ที่ถูกอูทราฟสกีจับขังไว้ซึ่งเอมลินก็บอกว่าได้มาจากขโมยคนหนึ่ง ทำให้คลายสามารถทราบถึงที่อยู่ของบ้านที่มีกุญแจผีดอกนั้นได้เพียงแต่เขายังไม่รีบไปตรวจสอบเพราะอยากจะได้ของวิเศษที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการจัดการกับพวกภูตผีวิญญาณมาก่อนคลายจึงได้ไปบาร์ผู้กล้าอีกครั้ง เพื่อไปหายังแคสเปอร์พ่อค้าปืนเถื่อนแต่กลับพบว่าคนติดต่อได้เปลี่ยนไปแล้วพอตามบาร์เทนเดอร์ไปพบเจ้าของบาร์กลับพบอีกฝ่ายโดนฆ่า หลังตรวจสอบคลายที่ติดตามไปกับพบร่างของผู้วิเศษที่โดนฉีกกระชากเหมือนโดนสัตว์ร้ายทำร้ายพอคลายเดินกลับกับได้พบรถม้าของแชรอนผู้คุ้มกันสาวที่สามารถกลายร่างเป็นวิญญาณได้ กับมาริชมาจอดรอเขาให้ขึ้นไปคุยด้วยแชรอนกับมาริชได้ขอให้คลายร่วมมือกันสังหารผู้วิเศษระดับ 5 ของสายกลายพันธุ์หรือสายนักโทษมาริชจึงเล่ารายละเอียดให้คลายฟังอีกว่า เขาและแชรอนเป็นคนที่หลบหนีจากกลุ่มกุหลาบนิยมที่ครอบครองน้ำยาสายนักโทษเพียงแต่อีกฝ่ายเน้นการปลดปล่อยในขณะที่พวกของมาริชยึดถือการสะกดกั้นไว้และยังทำให้คลายทราบอีกว่ามาริชเป็นผู้วิเศษระดับ 6 ผีดิบและแชรอนเป็นผู้วิเศษระดับ 5 วิญญาณแค้นของสายนักโทษอีกด้วยโดยถ้าสังหารอีกฝ่ายที่มี 3 คนคือสตีฟวิญญาณแค้นเจสันผีดิบและทายมนุษย์หมาป่าระดับ 7 คลายจะได้ของวิเศษทั้งหมดที่เหลือไว้กับคัมภีร์แห่งความลี้ลับในขณะที่แชรอนจะได้มงกุฎพระจันทร์แดงช่วยเพิ่มพลังเหมือนอยู่ในคืนพระจันทร์แดงและมาริชจะได้ชิ้นส่วนที่เหลือของวิญญาณแค้น ใช้ในการเลื่อนระดับได้ซึ่งคลายก็ตกลงแต่คลายกับขอเวลาเพื่อรวบรวมของวิเศษที่จะใช้ในการต่อสู้ให้พร้อมก่อนออเดรซิโอผู้วิเศษระดับ 8 ผู้พิพากษาและฟอลส์แมจิเชียนผู้วิเศษระดับ 9 นักเรียนฝึกหัดได้ไปงานร่วมชุมนุมผู้วิเศษพออเดรอยากซื้อสูตรน้ำยาสายผู้ชมจึงทำให้สมาคมเล่นแร่แปรธาตุจิตสนใจถึงขนาดส่งคนมาเพื่อสืบข่าวและติดต่อเธอ พออเดรแสดงความสนใจเรื่องเกี่ยวกับจิตแพทย์ก็ได้มีการแนะนำอาจารย์จิตแพทย์มาให้กับเธอคลายได้ไปร่วมยังงานชุมนุมผู้วิเศษที่จัดโดยสุภาพบุรุษเฒ่าดวงตาแห่งปัญญา เขาได้ใช้สูตรน้ำยาคนเถื่อนแลกเปลี่ยนยังปืนลูกโม่และกระสุนอาคมที่ต่อต้านวิญญาณร้ายได้จากหญิงสาวที่รู้จักช่างทำอาวุธ แล้วคลายจึงไปบ้านของตระกูลอับราฮัมที่เป็นเจ้าของกุญแจผีที่แปลงสภาพมาจากนิ้วมือของผู้วิเศษที่ดื่มน้ำยานักเรียนฝึกหัดจนหัวระเบิดไปเพราะได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของดอ คลายได้พบยังบันทึกของตระกูลอับราฮัมและสูตรน้ำยาสายนักเรียนฝึกหัดขั้น 9 มายากร ขั้น 8 และโหราจารย์ ขั้น 7 จึงใช้ชื่อของเดอะเวิร์ดหุ่นเชิดของคลายแจ้งฟอลส์ว่าได้สูตรน้ำยาที่เธอต้องการแล้ว โดยจะขอแลกกับของวิเศษที่มีพลังสุริยเทพต่อต้านวิญญาณได้ พอถึงเวลาประชุมสมาคมไพ่ทาโร่ แอลเจอร์ เดอะแฮงแมน ผู้วิเศษระดับ 7 นักท่องทะเล ได้ประกาศให้ทุกคนช่วยหาสูตรน้ำยาคนสนิทของสายลมให้เขา ปล.ขออภัยครับขอแก้ข้อมูลระดับผู้วิเศษของแอลเจอร์จาก 5 เป็น 7 ครับ